สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม EP นี้มี พระมาแบ่งปันเช่นเคยนะครับ อันนี้ผลงานวันนี้นะครับผม ก็เพิ่งจะกลับถึงบ้านครับ ได้มาประมาณนี้ครับ FC นะครับ แบ่งปันกันครับผม เหมือนเดิมครับ ราคาจับต้องได้นะครับ มาชมกันนะครับ พิมพ์ใหญ่ ของนี้ฟอร์มสวยนะครับ อ่ะส่องให้ชมกันครับผม องค์นี้น่าจะเป็นบางขุนพรหมนะครับ FC นะครับ ผมตีเข้าบางขุนพรหมแล้วกันเนาะนะครับ พระจะเรียวๆหน่อยนะครับ จริงๆก็ตีวัดระฆังได้นะครับ แต่ว่ามวลสารก็จะน้อยหน่อยนะครับ เหมือนพระจะแก่ปูนหรือไม่ก็เนื้อละเอียดนะครับ เนื้อละเอียดนะครับ แกร่งแต่ว่ามีความหนึกนุ่มนะครับ FC นะเห็นไหม เราส่องดีๆก็จะเห็นความหนึกนุ่มนะครับ เป็นปูนนุ่มนะครับ ปูนนุ่มนะครับ แก่ปูนแต่ปูนนุ่ม นะครับ เป็นเนื้อละเอียดนะครับ นี่ค่อยๆชมนะครับ FC นะครับ นะจะค่อยๆซูมกล้องขึ้นมานะครับ ตัวจริงก็ขาวๆนวลๆนะครับ FC นะครับ ขาวๆนวลๆหนึกนุ่มแต่ว่ามีความแกร่งในตัวนะครับ ชมด้านข้างครับผม เนี่ย ด้านข้างครับ เนื้อนุ่มครับเนื้อนุ่ม สมเด็จนี่แปลกนะแกร่งแต่นุ่มนะครับเพราะเราส่องลงไปนะ เพราะว่าเขามีตังอิ้วประสานอยู่นะครับ ตังอิ้วนะครับพระมีตังอิ้วในตัวนะครับ ผมจะเน้นเนื้ออย่างนี้นะครับถ้าเป็นปูนแบบกระด้างกระด้างเลยแบบหยาบนี่จะไม่เอามาเลยนะครับ นะ ปูนกระด้างแบบแห้งๆเกินไปนี่จะไม่หยิบเลยนะฮะ นะครับจะต้องมีตังอิ้วในตัวนะครับ มีความหนึกนุ่มอยู่ในตัวนะครับผมนะครับ ถ้าแห้งแบบไม่มีอะไรเลยนี่ผมไม่เอานะครับ คือส่องเข้าไปนี่ต้องเจอความหนึกนุ่มนะครับไม่ว่าเนื้อจะ แก่ปูนก็ตามนะครับ FC นะครับ เนี่ยก็จะมีความหนึกนุ่มในตัวนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับฟอร์มสวยนะครับตรงนี้ จริงๆจะตีวัดระฆังก็ได้นะครับแต่ว่าผมตีแค่บางขุนพรหมแล้วกันเนาะ เอาแล้วแต่ FC เลยนะครับแต่ว่าฟอร์มสวยดีนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้ เปิดไว้ 5,500 นะครับ FC นะครับ พิมพ์ก็โอเคเนื้อใช้ได้นะครับ FC 5,500 ครับผม 5,500 บาทครับใครชอบใครสนใจแคปหน้าจอและทักมานะครับ FC 5,500 ครับ โอเคนะครับ พระหน้าใหม่นะชุดนี้เป็นพระหน้าใหม่หมดเลยนะครับ มา องค์นี้วัดระฆังนะครับนี่จะล่ำๆนะครับนี่พิมพ์ใหญ่วัดระฆัง จะล่ำกว่าเมื่อกี้นะครับแล้วก็ตัด ขอบ ชิดซุ้มนะครับนี่ฮะพระสภาพใช้นะแต่เนื้อสวยนะครับ สภาพใช้แต่เนื้อสวยเนี่ยพระได้ล่ำนะครับผมเมื่อกี้จะเรียวๆผมเลยตีเข้าบางพรมเนาะ นี่ครับตรงนี้ได้ล่ำนะครับ ค่อยๆชมนะครับ FC นะครับผมพยายามแพนกล้องให้นะครับ เครื่องตัวนี้มันจะเป็นกล้อง หลายตัวนะครับมันจะค่อยๆโฟกัสนะครับ จะไม่โฟกัสแบบรวดเร็วเหมือน ตัวที่แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้โทรศัพท์จะเป็น ระบบกล้อง 3-4 ตัวนะครับเยอะไปหมดเลยนะครับ มันโฟกัสจะค่อยๆขึ้นมานะครับ เนี่ยเนื้อสวยนะครับ FC นะครับ นะฮะ นี่ นุ่มดีนะครับตรงนี้ นี่อย่างที่บอกนะ แก่ปูนแต่ว่านุ่มนะครับมีความหนึกนุ่มนะครับ อาจจะเป็นด้วยมวลสารที่บดละเอียดแล้วก็ ตังอิ้วพวกส่วนผสมต่างๆนะครับ ทำให้ นุ่มนะครับเห็นไหม ถ้าผ่านการใช้ก็จะหนึกนุ่มนะครับ นี่ครับ เอาเป็นว่าใครชอบพระสไตล์นี้นะครับก็แบ่งไปนะครับ นะชอบไม่เหมือนกันเนาะ สมเด็จนี่ นะครับ เป็นพระที่ครอบจักรวาลจริงๆนะครับ ศึกษากันไม่รู้จบนะครับ มีหลายรูปแบบหลายเนื้อหลายโทนนะครับหลายโซนนะครับนี่ เนื้อสวยนะครับเห็นไหม เนื้อก็มีหลายโซนนะมีแก่งมีหนึกมีนุ่ม มีตุ๊บตับนะฮะ แล้วแต่ความชอบนะครับเอาที่ชอบแล้วกันนะครับ FC ราคาแบ่งปันนะครับไม่ได้ประกันนะครับราคาแบบนี้เนาะ ใครเข้าใจแล้วก็จัดไปนะครับ พิมพ์ใหญ่ตรงนี้นะครับ นี่ ก็เอา 5,500 นะครับ FC นะครับ แบ่งปันนะครับ ไม่แพงมากนะครับ เอากันตามทุนนะฮะทุนมาไม่แพงไม่แรงมากผมก็แบ่งเนี่ย พระจะมนๆนะครับผ่านการใช้มานะครับ แต่เนื้อจัดนะครับผม พระแบบนี้เอาไปขึ้นคอได้นะครับ FC เลี่ยมทองหรือใส่ตลับเงินสวยๆตลับทองยิ่งดีนะขึ้นเลยนะครับ พระฟอร์มดีนะครับ ฟอร์มแบบนี้ก็ต้องคัดกันมานะครับไม่ใช่ว่าแบบเจอเยอะแยะไม่มีนะครับ ต้องส่องต้องเน้นกันกว่าจะได้ซื้อนะครับ ผมก็ส่องแล้วส่องอีกนะครับ ไม่ได้หยิบง่ายๆนะครับพระต้องฟอร์มสวย คือถ้าขายใครไม่ได้ผมก็ต้องเก็บไว้เองได้นะผมเน้นอย่างนี้นะครับ ไม่ได้เน้นว่ามาขายอย่างเดียวนะผมต้องชอบส่วนตัวด้วยนะครับ FC นะครับ ถ้ามาขายอย่างเดียวขายไม่ได้นี่เสร็จเลยนะครับต้องชอบเองด้วยนะครับ คือขายไม่ได้ก็เก็บได้นะครับพิมพ์ใหญ่ นะครับเอา 5,500 ครับตรงนี้นะครับสภาพช้ำๆแต่น่ารักนะครับไม่หักไม่ซ่อมนะครับเห็นไหมพระยังน่ารักนะครับฟอร์มล่ำนะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ 5,500 ครับ FC แคปหน้าจอและทักมานะครับโอเคนะครับ ก็ส่องกันไปคุยกันไปนะครับ FC นะครับ เน้นคุยกันบ้างนะครับ อ่ะ ไม่คุยกันเลยจะขายอย่างเดียวก็อะไรอยู่นะครับ FC นะครับ อ่ะอันนี้ฐานแซมนะครับ ฐานแซมวัดระฆังนะครับผมตรงนี้จะแก่ เนื้อละเอียดเหมือนกันนะเนื้อละเอียด โซนแบบ นะครับเนื้อละเอียด เนี่ยนุ่มนะหนึกนุ่มนะครับวันนี้จะเป็นพระโซนคล้ายๆกัน แต่คนละเจ้านะครับซื้อมาคนละบ้านนะครับแต่ว่าพระมัน วันนี้เจอแต่พระสไตล์นี้นะครับแล้วแต่จังหวะนะครับ FC บางทีเราก็กำหนดไม่ได้นะครับ นี่ฮะ พิมพ์เข้ามาทางวัดระฆังนะแต่เนื้อแบบคล้ายๆบางพรมเหมือนกัน นะครับ นี่ฮะ นี่ แก่ปูน พระมีหลายโซนนะครับ FC ถ้าตำละเอียดเนื้อละเอียดเนื้อบดละเอียดตำละเอียดก็จะอย่างนี้นะ แต่ไม่แข็งกระด้างนะครับไม่กระด้าง ถ้าส่องไปแล้วกระด้างตาหรือว่าดูแล้วไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีความหนึกนุ่มไม่มีเสน่ห์อะไรนะให้ชวนส่องนี่ผมไม่หยิบเลยนะครับเนี่ย มันจะต้องมีความหนึกนุ่มนะครับ คือดูแล้ว smooth นะ ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะครับเอาว่านุ่มนวลตาแล้วกัน เห็นข้อแขนไหมครับเอกลักษณ์ของพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับ แขนตรงขวามือนะครับซ้ายมือเราเนี่ยตรงข้อแขนล่างเนี่ยจะกิ่วๆนะครับพิมพ์เนี่ยนะครับ บล็อกนี้นะจะเป็นอย่างนี้ นะครับ ฐานแซมครับองค์นี้ก็สวยนะ องค์นี้นี่ไม่ได้ซื้อนะครับผมหิ้วน้องมานะครับ นี่น้องเขาไปตีลังมานะครับ เจ้าของก็ซื้อมาหลายตังค์นะองค์นี้น่าจะซื้อเขาบอกซื้อมาหลักแสนแล้วมั้ง นะครับน้องคนนี้ก็ชอบเอาพระไปตีแรกออกมา เขาก็เปิดมาหลายตังค์นะครับผมก็ แหม ไม่อยากลงทุนนะน้องบอกหิ้วไปขายเลยพี่ ขายได้มีกำไรแบ่ง นะฮะหิ้วน้องเข้ามานะครับ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ฮะข้างนี้สันนิษฐานว่าจะมีการฝนเข้ากรอบสมัยก่อนเนาะนี่รอยเลี่ยมฮะ นี่ รอยเลี่ยมกรอบนะครับนี่ฮะมีรอยฝนข้างไหมครับ เห็นไหมฮะ นี่ เห็นไหมครับ มีรอยฝนขอบข้างนะสมัยก่อนเนี่ยเข้ากรอบ เข้าตลับนะครับบางที มันจะ ฟิตแน่นๆเขาก็ต้องฝนนะครับกันพระ แน่นเกินไปนะครับ มีรอยผ่านการใช้นะครับ ฐานแซมนี่หลังสวยนะครับตรงนี้หลังยุบๆนะ หลังมีการใช้นี่เนื้อเปิดมันสวยมากนะครับเห็นไหม FC นะฮะ เนื้อเปิดนี่สวยนะครับ นี่ฮะนุ่มเลยครับ FC เห็นไหมฮะ ก็ดูมีเสน่ห์ดีนะครับ พระองค์นี้เนื้อมีเสน่ห์ พิมพ์สวยด้วยครับนี่ฮะ โดยรวมถือว่าน่ารักนะครับฐานแซมองค์นี้นะครับ องค์นี้ ฟอร์มสวยนะครับ FC เอาเท่าไหร่ดี 7,500 แล้วกันครับ FC นะครับฟอร์มสวยนะครับ 7,500 ครับผมนะครับ 7,500 บาทนะครับ ใครชอบแคปหน้าจอและทักมานะครับผม ฐานแซม 7,500 ครับแซมเงินแซมทอง โอเคนะครับ มาชมองค์ถัดไปนะครับ อันนี้เป็นทรงเจดีย์นะครับลำๆอย่างนี้ต้องตีวัดระฆังเนาะนะครับนี่ เก่าหนึกนุ่มนี่เนื้อแน่นดีน้ำหนักดี ล่ำนะดูฮะผ้าล่ำๆดูเส้นซุ้มหนาๆนะครับ ต้องตีวัดระฆังนะครับ FC นี่ฮะเนื้อสวยนะครับ พระเก่าเลยนะครับพระเก่าเนื้อเก่า ฮะ เห็นไหมฮะ นี่เนื้อสวยนะครับเห็นไหมฮะ พระน่ารักนะครับองค์นี้ สภาพใช้นะครับแต่ไม่ได้สึกนะครับ มีหน้าเปิดๆหน่อยนะครับนี่ ฮะ ล่ำลึกดีครับ ชมด้านข้างครับผม นี่ คราบจากการใช้นะครับไม่ได้ล้างนะครับ ถ้าล้างก็จะเห็นมวลสารจัดกว่านี้นะครับ เนื้อในดีมากครับ FC นี่ฮะ ผมไม่ได้ล้างนะครับ ถ้าขายไม่ได้ก็เดี๋ยวจะล้างนะครับ นี่ส่องมันมากครับตรงนี้นะครับ ฟอร์มสวยนะครับ ทรงเจดีย์วัดระฆังครับ ล่ำล่ำนี่ ฟอร์มสวยล่ำดีครับด้านหลัง พระมีผ่านการใช้มาบ้างนะครับ ให้ชมกันคร่าวๆนะครับ FC นะครับ พอให้ชอบเนาะนะครับ แล้วเดี๋ยวทักมา ถ้าชอบก็แคปหน้าจอทักมาขอรูปเพิ่มเติม นะครับก่อนตัดสินใจนะครับ อ่ะทรงเจดีย์องค์นี้นะครับ 6,500 ครับ FC ฟอร์มสวยนะครับ ทรงเจดีย์วัดระฆังครับผม 6,500 บาทครับ FC นะครับใครชอบแคปหน้าจอและทักมานะครับ 6,500 ครับโอเคนะครับ นะมาถึงองค์สุดท้ายสมเด็จ อันนี้เป็นอกครุฑนะครับพระสวยนะเขาเลี่ยมทองนะครับนี่เขาแกะทองไปขายแล้วนะครับนี่เนื้อสวยมากครับ ผมว่าจะระเบิดออกก็กลัวจะบินนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ขายได้ก็ขายนะครับถ้ายังขายไม่ได้เดี๋ยวระเบิดกรอบเลยนะครับ ก็เสี่ยงนิดนึง นะครับแต่ว่าถ้าท่านซื้อไปก็ไปให้ร้าน เลี่ยมพระนะฮะให้เขาแกะให้ได้นะเขามีเครื่องมือนะครับ นี่ฮะอกครุฑสวยมากเลยครับพระสวยเดิมๆเลยครับเห็นไหมฮะ นี่เนื้อดีมากครับตรงนี้ เห็นคราบเห็นในสวยเดิมๆไหมฮะ นี่ครับเขาแกะทองไปขายแล้วนะครับ นี่ฐานชั้น2นี่เอกลักษณ์เลยนะเป็นเส้นคมนะครับ นี่เห็นไหม นี่ อกครุฑครับ อกครุฑเศียรบาทบางขุนพรหมนะครับองค์นี้สวยเลยนะครับพระสวยแชมป์เลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ นี่ น่ารักครับ ข้างดูไม่ได้เนาะนะครับดูด้านหลังนะครับ นี่ดูเนื้อนะครับ FC นี่ครับเป็นกูเก่านะครับ ดูเนื้อนะครับไม่ธรรมดา นี่มีคราบกูหน่อยๆนะครับเนื้อสวยเลยครับ FC เนื้อสวยมากครับ นี่นี่ นี่ครับ โอ้ เนื้อจัดนะครับ FC อกครุฑเศียรบาทบางขุนพรหมครับ องค์นี้นะครับใครชอบลองดูนะครับ ผมเปิดไว้ 8,500 นะครับ FC พระสวยนะครับองค์นี้สวยจริงนะครับ สวยจริงสวยเดิมๆครับ 8,500 ครับผม ใครชอบแคปหน้าจอนะครับแล้วทักมานะครับ 8,500 บาทนะครับ FC โอเคนะครับ ว่ากันตามความสวยนะครับมา อันนี้มีพิมพ์ขี้ตาติดมาองค์หนึ่งนะครับ นี่เป็นพิมพ์5ชายนะครับนี่ฮะ พระหล่อไม่สวยนะครับแต่เนื้อจัดดีเนื้อสวย หล่อไม่สวยนะครับ ส่องให้ชมครับ ขี้ตา5ชายนี่เนื้อบึกบักเลยครับ FC นะครับ นี่เห็นไหมครับเก่า นี่น่ารักนะครับพระล่ำดีนะครับ แต่หล่อไม่สวยหล่อตื้นนะครับ ล่ำดีเห็นไหมฮะ ดูเนื้อนะครับอย่างโหด นี่ฮะ เนื้อโหดมากครับ นี่ แห้งนะครับ เหลืองแห้งๆนะครับสไตล์บางคลานนะครับ สไตล์หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับอันนี้พิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับผม นี่ เนื้อสวยนะครับนี่ดูเนื้อนะครับ พ่อเงินนี่ต้องเก่านะต้องเก่าไว้ก่อน พิมพ์ไม่สวยเนื้อต้องเก่านะครับ นี่ฮะพระหล่อไม่สวยไหมเส้นจีวรตื้นนะครับ แต่ก็ธรรมชาติดีนะครับ นะฮะ ธรรมชาติก็ดี นี่ นะครับ สนิมนี่สวยนะครับ นี่เก่า ใต้ฐานครับนี่ ฐานจะหล่อไม่เต็มนะครับสไตล์พิมพ์กีตาเนาะฐานจะไม่ค่อยเต็มนะครับ นี่ เก่าปึ๊กแล้วครับ FC นะครับ ใครชอบลองดูครับตรงนี้นะครับ เอา 4,500 แล้วกันครับ FC ผ้าหล่อไม่สวยนะครับ 4,500 บาทนะครับพิมพ์ขี้ตา5ชายหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับ FC นะครับพิมพ์ขี้ตา5ชาย น่ารักดีครับตรงนี้ลำลำบึกบึกนะครับนี่ ขนาดดีด้วยครับ ไม่เล็กนะครับขนาดดีน้ำหนักดี ถ่วงมือดีจังนะครับ น้ำหนักถ่วงมือดี อ่ะใครชอบลองดูครับ 4,500 ครับ FC แคปหน้าจอและทักมาครับผม โอเคนะครับ อ่ะ EP นี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ FC นะครับ มีมาแบ่งปันกันประมาณนี้นะครับใครชอบองไหนยังไงนะครับอย่าช้านะครับทักมานะครับช้าอดหมดไม่รู้ด้วยนะครับ <laughs> นะครับเอาไวๆนะครับ ขอคนพร้อมนะทักต่อรองแล้วก็ขอพร้อมโอนเนาะนะครับ ไม่ยึกยักนะครับไม่พูดเล่นนะครับนะฮะ เอากันจริงๆนะครับไม่เล่นนะครับ FC นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามกันนะครับไว้เจอกัน EP ถัดไปนะครับผม โชคดีมีความสุขทุกๆท่านนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม